มาแล้วบ่าวเต้ยพลมาแล้ว
ครับผมครับผม เอาครับเอา
บอยเขมรบอยเขมรวันนี้หนุ่มลาว
ครับ อย่าอิจฉาคนไทยนะอย่าอิจฉาคนไทยนะบอยนะวันนี้ผมเนี่ยได้โอกาสนะเอาคืนคุณบอยแล้วนะ
เอาคืนยังไงล่ะบ่าวเต้ยพล
เอา คุณบอกว่าประเทศไทยเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้วันนี้เนี่ยผมนั่งรถนะพาคุณบอยนี่ทัวร์กรุงเทพทัวร์ประเทศไทย
ใช้คำว่าทัวร์เลยเหรอ
ถูกต้องครับนะคุณบอยเขมรนะผมบอกได้เลยว่าต่างจังหวัดชนบทที่คุณบอกที่คุณกล่าวถึงว่าไม่มีน้ำประปาบ้างแหละไม่มีไฟบ้างแหละนะไม่มีถนนดีๆบ้างแหละวันนี้ผมจะพิสูจน์ความจริงให้โลกได้รู้นะโลกจะได้ลงโทษคุณที่คุณพูด ใส่ร้ายประเทศไทย บอก
บ่าวเต้ยพลดูนี
น่ะครับผม
โอ้โห
อืม
พี่น้องเอ้ยเขมรบอยเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อนี่บ่าวเต้ยพลเห็นไหมเห็นไหม
ครับ เห็นครับเห็นเห็นเห็น
เห็นไหมเห็นไหมนี่อะไรบ่าวเต้ยพล
อันนี้คือถนนหนทางในประเทศไทยครับแล้วก็
นี่เห็นไหม
เห็นไหมกี่เลนครับบ่าวบอยเห็นไหมกี่เลนครับกี่เลนโอ้โห
และบ่าวเต้ยพลดูนั่นลอยฟ้านั่น
ข้างบนนี่คืออะไรนะทางด่วนเหรอ
ถนนนะบ่าวเต้ยพล
ถนนเลยนึกว่าทางรถไฟฟ้าไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ปะโถ
โอ้โห
พี่บอยพี่บอยมาดูออเดอร์นี่ไง
โอ้โห
โอ้โหนี่ทางด่วนใช่ไหมนี่
นี่แหละทางด่วนบ่าวเทพพลทางด่วน
ไม่ใช่ทางด่วนแบบเขมรนะทางด่วนประเทศไทยนะนี่
ลอยฟ้าเขมรมีไหมเหมือนประเทศไทยมีไหมนี่คือความอลัง้การนะฮะ
โอ ถูกต้องครับ
บ่าวบอยบอยเขมรดูเอาลอยฟ้าเห็นไหมเห็นไหม
คุณบอกว่าผมเลียแข้งเลียขาคนไทยพูดเลียจนแฉะนะวันนี้เนี่ยเราพิสูจน์ความเป็นจริงอยู่ที่เมืองไทยขับรถจริงๆนะครับ
คร
ซื้อน้ำมันใส่รถ
ับ
พาคุณดูนะฮะว่าประเทศไทยเป็นจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า
ดูเอา ดูเอาดูเอา
ไม่ใช่เอาแต่ขี้ฟันเอาแต่น้ำลายมานั่งขี้โม้ในห้องแอร์แบบนั้นไม่เอาครับคุณบอยครับนะเราอยู่ในโลกของความเป็นจริงเราต้องนำเสนอความเป็นจริงสินะอย่าพูดอย่างเดียว
บ่าวเต้ยพลเห็นไหมเห็นไหมเสาสูงๆนะบ่าวเต้ยพล
เห็นครับ อ๋อ
จักสั้นนะบ่าวเต้ยพล
ก็ดูจากประมาณตาและตึกประมาณ3ชั้นนะ
บ่าวเต้ยพลอยู่ในกรุงเทพเนาะอยู่ทองหล่อเนาะ
ครับทองหล่อครับ
เคยเห็นแบบนี้บ่
บอครับบอ
โอ้โห
อันนี้การก่อสร้างใช่ไหม
นี่เนี่ยการก่อสร้างเห็นไหมนะ
อ๋อ
อันนี้คือทางด่วนมอเตอร์เวย์ M82 นะ
อ๋อเตรียมกำลังก่อสร้าง
ที่กำลังก่อสร้างเชื่อมต่อมาจากทางด่วนนะเฉลิมมหานคร
อ้าว ไม่มีเขมรแล้วใครมาทำให้ล่ะทีนี้
เอ้าเขาจะไปง้อเขมรหรือบ่าวเต้ยพล ฮะ
<laughs> อ้าวไม่มีเขมรแล้วใครมาทำให้ครับ
ตอนนี้เขมรโอดโอยอยู่บ่าวเต้ยพลนะฮะโอดโอยเพราะว่านะฮะ
เออ
ตกงานนะสิ
โอ้
ตกงานนะเห็นไหมล่าสุดเนี่ยเห็น
ก็ต้องบอกว่าสมน้ำหน้าครับช่วยไม่ได้เพราะผมก็เป็นคนงานคนหนึ่งเป็นคนที่บอกว่ามาพึ่งพาแผ่นดินไทยคนหนึ่งครับช่วยคุณไม่ได้หรอก
ฮะ อ้าวแบบนี้แรงงานลาวก็เราก็หวานฉ่ำเลยบ่าวเต้ยพล
โอ้แน่นอนครับนะหวานเจี๊ยบ
หวานฉ่ำหวานเจี๊ยบรับเงินไปเต็มๆนะฮะเพราะว่าเขมรเขาทิ้งโอกาสไปแล้ว
ครับผม ครับผม อืม ถูกต้องครับ
เขมรได้แต่อิจฉาแรงงานลาว
ถูกต้องครับ
แรงงานเมียนมาแรงงานเวียดนาม
ครับ
อิจฉาและก็อิจฉาคิดว่าคนไทยจะง้อ
ครับ ครับ
สุดท้ายแล้วเป็นไงล่ะบ่าวเต้ยพล
เนี่ ยคือความเป็นจริงต้องพิสูจน์ว่าตอนนี้ก่อสร้างแล้วก็ถนนในประเทศไทยนี่ก็กว้างขวางที่เราเห็นตอนนี้นะแล้วก็ก่อสร้างไม่หยุดเนี่ยเขมรบางคนก็บอกว่า เฮ้ยประเทศไทยจะอยู่ยังไงถ้าไม่มีเขมรก็ต้องเนี่ยมาดูเอาสิเขาทำไม่หยุดเนี่ย
มาดูมาดูเขาทำนี่เห็นไหมเนี่ย
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องครับ
มาดูเอาเลยนะฮะ
อืม
สิ่งที่ ความจริงคือความจริงเนี่ยความจริงที่เราเห็นนี่คือความจริงนะบ่าวเทพลนะ
ถูกต้องครับอันนี้เรากำลังจะจ่ายเงินนะฮะขึ้นทางด่วนนะครับคุณบอยนะทางด่วนประเทศไทยเนี่ยไม่มีแพะไม่มีอะไรขึ้นมานะนอกจากอะไรนะนกเหรอ
โอ้โห นอกจากนกสิ่งที่มีชีวิตคือนกแล้วก็มด นะครับนี่เห็นไหมเห็นไหมบ่าวเทพล
<laughs> ครับ
สิ่งที่คนเขมรเขาเยาะเย้ย
ว่า
โอ้โห ตั้งแต่มีนายกใหม่เห็นไหมเขาบอกว่าทางด่วนถล่มเกิดไฟไหม้อะไรบ้างประมาณนี้บ่าวเท้พล
โอ คือเขาไม่ชอบคุณอนุทินใช่ไหม
แน่นอน
คือตอนนี้คุณอนุทินนี่ได้เป็นนายกแล้วใช่ไหมหรือ
ได้เป็นนายกตั้งแต่เริ่มแรกเห็นไหมบ่าวเทพลและตอนนี้นายกรักษาการคือนายกอนุทินและเลือกตั้งได้เป็นนายกถล่มทลายเขมรตกใจเลยสิ
อ๋อ ก็เป็น คุณอนุทินอีกนะและผมมีวันคลิปหนึ่งที่ผมจะคุยกับบาโบผมเพิ่งรู้ว่าเขมรมันกลัวคุณอนุทิน
ว่า เอ้าทำไมอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องหาคำตอบนะครับคลิปนี้
โอ้โหหรือว่าท่านนายกประกาศแล้วว่าเอ้านะครับไม่เปิดด่าน
นะ โอ้น่าจะเป็นไปได้ครับผม
ไม่เปิดด่านนะฮะไม่คุยไม่อะไรทั้งนั้นนะฮะ
ถูกต้องครับ และจะยกเลิกอะไรนะแว่วๆ
MOU อะไรอะบ่าวเทพลที่เคยทำสัญญากับเขมรเอาไว้
นั่นแหละนั่นแหละ
ทำกำแพงไว้นะ
ครับแล้วก็
ตอนนี้กู้ตู้คอนเทนเนอร์ไปก่อนตอนนี้
เห็นคนไทยออกมาทำคลิปบอกว่า
ว่า
นโยบายนายกจะทำกำแพงมีใครเห็นด้วยไหมนะ
โอ้โหมีไหมมีไหม
ผมถ้าผมพูดในนามถ้าผมเป็นคนไทยนะความคิดนี่สมมุตินะผมเนี่ย เห็นด้วยเลยนะครับ ขอบคุณครับ
นี่40 บาทบ่าวเทพล
โอ้40 บาทวิ่งได้สะดวกสบายแบบนี้ คุ้มบอกได้เลยเกินคุ้ม
บ่าวเทพลดูนะให้บ่าวเทพลได้ดูเห็นไหมนะ
ครับ
เห็นไหมนะโอ้โห
ถนนเนี่ยเสาหนึ่งเนี่ยนะที่ทำโครงสร้างเนี่ย เผลอๆเนี่ยแพงมูลค่ากว่าบ้านบอยเขมรอีกนี่
โอ้สร้างบ้านแล้วเป็นหลังบ่าวเทพลดูนะ
<laughs> โอ้ดูบอยบอยดูข้างบนนะถนนรถวิ่งอ่ะ
โอ้รถลอยฟ้าบ่าวเทพล
โอ้โห รถวิ่งอยู่ข้างบนพี่บอยเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหม โอ้โห
คุณบอกว่า30 ปีบ้านคุณแซงหน้าประเทศไทยตามประเทศไทย
มันเป็นไปได้หรือบ่าวเทพล
ก็บอกว่า10 ชาติ
10 ชาติเลยเหรอ
แต่ชาตินี้ก็ต้องมันไม่ได้อ่ะถึงจะละเมอถึงจะยังไงก็มันไม่ได้มันต้อง10
โอ้โห
ชาติอ่ะ นะ
10 ชาติเลยเหรอ
ถูกต้องครับถูกต้องฮะ
และนี่เนี่ย
และเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งผมอยากพูดบาโบ
ว่า
คุณบอกว่าต่างจังหวัดไฟฟ้ายังไม่มีคุณดูในถนนเนี่ยกลางคืนเนี่ยคุณมาดูนะมันสว่างกว่าพนมเปญอีกนะนี่เนี่ยคือหลอดไฟในถนนนะนี่
โอ้โห เอาแล้วบ่าวเทพลนะฮะ
<laughs>
สมกับที่เขาว่าเลียจริงๆนะเนี่ย
ถูกต้องครับผมพูดในความเป็นจริงและตาผมเห็นไง มันพูดไม่มีหลักการไม่ได้แล้วต้องพูดด้วยแล้วก็อยู่ตรงนั้นด้วยไม่ใช่นั่งพูดขี้ฟันอย่างเดียวไม่ได้ครับไม่ได้อย่างนั้นไม่เอาครับ
เราจะพูดได้แต่
เนี่ยผมอยากถามบอยเขมรว่าสะพานลอยเนี่ยที่เขมรมีหรือยังผมก็อยากรู้เนี่ย
หนึ่งคำถามอีกแล้วมีหลายคำถามเหลือเกินนะฮะว่า
ผมยังไม่เห็นเลยว่าคนเขมรอวดสะพานลอยนะก็อยากจะ
มีไหมมีไหมเหมือนประเทศไทย
มีไหม สะพานลอยนี่มันเยอะมากเลยไปตรงไหนมันก็เจอเนี่ย
โอ้โห
คุณบอย
คุณบอยมาดูก็จะเอามือค้ำคางเอาไว้แล้วก็มองแล้วก็มองแล้วก็หาคำตอบ
อย่าเพิ่งเส้นประสาทแตกนะพี่บอยนะมีอะไรอีกเยอะที่ผมจะให้คุณดูนะพี่บอยนะอันนี้ เอาความจริงสู้กันด้วยความจริงพี่นะถ้าคุณยังไม่ยอมรับเราก็จะนำเสนอต่อ
บอกเต้พลดูเอาเนี่ย
ครับ
แล้วก็ฝากเขมรบอยดูถนนเห็นไหม
ดูครับอยากให้ดูอยากให้มาสัมผัสจริงๆเขาบอกว่าเขารู้หมดแหละประเทศไทยเป็นยังไงเขาว่าแบบนี้นะเขารู้จริงหรือเปล่าว่าไม่รู้เนี่ยเขาบอกเขารู้หมดแล้วเนี่ยที่เราอยู่เนี่ยมันกี่เลนบอกโบ้เนี่ยมันจะ20
คอนกรีตนะฮะคอนกรีตนะฮะบอกเต้พล รู้ได้ยังไงอ่ะ
เลนแล้วมั้งถนนเนี่ย
โอ้โห
นี่ อุ้ยพี่น้องเลยนะ
มาเบิงเอาเด้อเขมรบอยเบิงเอาเด้อนะฮะบ่าวเต้พลป้ายบอกทางชัดเจน
เห็นไหม ถูกต้องครับ
ทุกๆ 500 เมตรจะมีป้ายบอกทาง
ถูกต้องฮะ
นะฮะทุกๆ 1,000 เมตรจะมีหลักกิโลเมตรนะฮะบ่าวเต้พลดูในสะพานลอย
คิดดูว่าสะพานลอยเนี่ยนะลูก
ดูถนนเนี่ย
ครับ
กว้างขนาดไหน
ก็เอาง่ายๆอ่ะถนนพนมเปญอ่ะไม่รู้ว่าจะสู้ถนนในประเทศไทยได้หรือเปล่าที่ในกลางเมืองหลวงอ่ะอันนี้คือออกชานเมืองแล้วนะ
นี่ถ้าเขาเอาธงชาติเขมรมาปักเนี่ย
บางแคฮะ
เอาธงชาติเขมรมาปักเนี่ยเป็นถนนเขมรเลยนะเขาเคลมขนาดนั้นเลยนะบอกได้ผล
อาจจะมีเพราะว่าเคยเห็นคลิปเขมรมันบอกว่าถนนบ้านมัน
โอ้โห
มันถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็ไปตัดต่อมันบอกว่าถนนบ้านมัน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ประมาณนั้นก็เป็นประเทศที่ชอบเคลมอยู่แล้ว ก็มันไม่ใช่เรื่องแปลกหรอก
โอ้โห
ประเทศเคลมประเทศขี้ตู่แต่เสียใจด้วยนะนู่นธงชาติไทยปักอยู่
นั่นไง เห็นไหมธงชาติไทยเห็นไหมเห็นไหม
<laughs>
เห็นไหมนี่คือประเทศไทยดูจาก หนังสือบอกได้ผลตัวหนังสือนะเขาบอกว่า
เนี่ ยเขมรเนี่ยดูสะพานลอยเนี่ยใกล้กันขนาดนี้เนี่ยเดินหากันเนี่ยไม่ถึงนะครึ่งกิโลเลยมีสะพานลอยแล้วเนี่ยนะเขมรเนี่ย
โอ้โหแล้วเขาจะอกแตกตุยไหมนะ
โอ้ยไม่เขารับได้หรือรับไม่ได้นะมันเรื่องของเขาและเราพิสูจน์ความเป็นจริงให้ดูเนาะ
อ้าวพิสูจน์ให้ดูพิสูจน์ให้เห็นนะฮะ
ดู ถนนวงแหวนนะกลับรถนะเห็นไหมนะเห็นไหมโอ้นะเห็นไหม
ขนาดทางกลับรถยังลอยฟ้าเลยบอกได้พ้น
ถูกต้องครับนะถูกต้อง
ธรรมดาจะที่ไหนประเทศไทยทำอะไรต้องเป็นที่น่าสนใจ
ครับ ถูกต้องฮะ
และตื่นตาตื่นใจบอกได้พ้นเนี่ย
ครับ
ถนนเนี้ยคนไทยเห็นเรื่องธรรมดานะบอกได้พ้นนะเป็นเรื่องธรรมดาแต่ทำไมคนลาวแล้วนะเห็นแล้วถึงบอกเลยว่าโอ้โห
ธรรมดาครับ โอ้ ก็เป็นอะไรที่บอกว่าใฝ่ฝัน
โอ้
สำหรับตัวผมนะคนอื่นผมไม่รู้สำหรับตัวผมผมใฝ่ฝันว่าสักครั้งหนึ่งผมอยากมีแบบนี้
โอ
ครับผมอยากมีแบบนี้ถามว่าเอาบ้านเองรถเยอะไม่เยอะไม่เป็นไรครับอนาคต
้
คนเราอ่ะมันต้องมีแบบนี้แต่กี่ปีเราไม่รู้เราอาจจะสูญสลายหายไปหรือว่าดับไปแล้วลูกหลานเราอาจจะได้ใช้แบบนี้
และนี่คือความเป็นจริงนะครับท่านผู้ชมครับสิ่งที่พวกเราเห็นแล้วก็เอามานำเสนอ
ความเป็นจริงครับผม โอ้โห นี่อะไรนี่ทำไมมันวงแหวนเยอะจังนี่
นะครับ โอ้โหเนี่ยโอ้โห1 2 3
โอ้สามวงแหวน
โอ้โห
วงแหวนสามเลยทุกคน
ทางกับรถบ่าวเทพล เกือกม้านะฮะเห็นไหมเหมือนเท้าม้าบ่าวเทพล
ถูกต้องครับถูกต้อง
นะฮะ และนี่แหละครับคือความตื่นเต้นอีกหนึ่งการเดินทาง
เนี่ย ไอ้ใจกลางพนมเปญนี่สู้ได้ไหมเนี่ยทำไมมันอลังการแท้นี่
โอ้โหจะเอาอะไรมาสู้
เนี่ย
เอาอะไรมาสู้ท้ายนะฮะ
ดูดิหลอดไฟในตรงกลางนี่ทุกคนเอ้ยสว่างไสวนี่กลางคืนเนี่ย
เอาอย่างนี้บ่าวเทพลเดี๋ยวบ่าวโบ้จะพาบ่าวเทพลไปดูถนนเส้นใหม่ของประเทศไทย
เพิ่งสร้าง
หมาดๆเลย
เหรอ
เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆนะเป็นทางด่วนนะไปกาญจนบุรี
อ๋อ อ้าวนี่ตู้คอนเทนเนอร์ก็มาเนี่ยเขาจะไปเขมรหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่เนาะโอเคเขาไปท่าเรือ
นะฮะ นี่เห็นไหมโอ้โหคงไม่ใช่นะบ่าวเทพลนะฮะ นี่ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีก EP ต่อไปกับบ่าวเทพลนะฮะขึ้นทางด่วนนะสวัสดีครับ
<laughs> ครับผม ครับ